Triumph Bobber 1200นะครับ รถปี 2018 วิ่ง 1,900 กิโลเท่านั้นนะครับ two-tone สวยๆนะ ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้ Bookservice คู่มือกุญแจสำรองให้มาครบเลยนะครับ เรามาดูความเนียนของตัวรถกันนะวิ่งน้อยนะครับ ยาง Avon หน้าหลังนะ ของแต่งมีที่ยึดป้ายทะเบียนแต่งมาไว้ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเป็น LED นะ สวยๆเลย สภาพรถสวยงามนะครับ ให้ดูตัวเครื่องใกล้ๆ ไม่มีลอกไม่มีพองนะ แคชบาร์มีมาเรียบร้อยนะครับ คอท่อเงาๆเลย หม้อน้ำมาพร้อมกัดหม้อน้ำสวยงามนะครับ ตัวรถสะอาดมากนะ เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดีนะครับ วงล้อเนียนๆนะ ไล่มาที่ด้านบนนะครับ ด้านหน้านะ ไฟสวยๆ ไม่มีรอยเลยนะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Nissin นะครับ ดิสเบรกไม่มีสึกเลยนะ วิ่งน้อยมากนะครับ เครื่องฝั่งนี้ก็ไม่มีลอกนะ สภาพเนียนมากแคร้งสวยๆเลยครับ ไล่มาที่ท้ายรถกัน ไฟท้ายสวยงามนะครับ เป็น LED เลย เบาะสวยๆนะครับ มากับสีถัง two-tone นะ เป็นCompetition Red นะครับ ตัดกับ Aluminium Silver นะ two-tone สีสวยนะครับ แล้วก็จะมีแฮนด์แต่งเรียบร้อยนะครับ มีกระจกมองข้างแต่งนะ วิ่งน้อยนะครับ 1,956 กิโลเท่านั้นนะครับ มา ไมล์นี้สภาพนี้ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ เดิมๆเนียนๆนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานเลยนะ เราตั้งไว้ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดกำลังมองหา Bobber อยู่นะครับ คันนี้ได้สี two-tone หายากนะ ที่สำคัญได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ไมล์น้อยมาก 1,900 กิโลเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่อย่าพลาดเลย ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ